อันดับแรกขอให้ทุกคนใช้อานาปานสติกรรมฐานก่อน กรรมฐานทุกกองเนี่ยถ้าหากว่าทิ้งอานาปานสติกรรมฐานจะไม่มีผลในการปฏิบัติ เพราะจิตจะทรงตัวได้จะมีสมาธิได้เพราะอานาปานสติอานาปานสติคือนึกถึงลมเข้าหายใจเข้าออก อนุสติเนี่ยแปลตามนึกถึง นึกถึงลมหายใจเข้านึกถึงลมลมหายใจออก แล้วก็ลมหายใจนี่เป็นกรรมฐานที่ระงับการฟุ้งซ่าน เวลาปฏิบัติจริงๆของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้คิดว่าเวลานี้เราเป็นผู้ฝึก เรายังไม่ใช่พระอริยเจ้า และยังไม่ใช่พระทรงฌาน ให้เวลาตามสมควร เวลาหายใจเข้าเอาจิตไปรับทราบ ว่าเวลานี้หายใจเข้า หายใจออกจิตก็ไปรับทราบรู้อยู่เวลาที่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ ถ้าขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออก รู้ลมยาวลมสั้นเวลานั้นจิตเป็นสมาธิ สมาธิจริงๆเนี่ยก็แปลว่าตั้งใจ ตั้งใจคือเอาใจไปรับทราบลมหายใจเข้าหายใจออก ถ้าจะถามว่าไม่ภาวนาด้วยจะได้บุญไหม การได้บุญในการเจริญกรรมฐานไม่ใช่อยู่ที่คำภาวนา อยู่ที่จิตทรงสมาธิหรือเปล่า และถ้าเวลาท่านจะภาวนาด้วยก็ได้หายใจเข้าก็นึกภาวนาตาม หายใจออกก็นึกคำภาวนาตามรุ่นใหม่ๆนี้ท่านไม่จำกัด ไม่จำกัดทำภาวนาเพราะยังไงให้ควบคุมจิตให้ทรงตัวอยู่ก่อน